นกอันดับหนึ่งในดวงใจที่ผมจะแนะนำให้เลือกเลี้ยงเป็นนกตัวแรก และเป็นนกตัวเดียวสำหรับมือใหม่เลิฟเบิร์ดไม่ขอบตาสำหรับมือใหม่จริงๆเลยเนี่ยหลายคนไม่รู้ว่าเลิฟเบิร์ดเนี่ยมันแยกสปีชีส์ออกหลักๆ ง่ายๆเลยคือ มีขอบตาขาวๆและไม่มีขอบตาสีขาวๆรอบๆดวงตาของมัน แต่นิสัยของไอ้สองสปีชีส์เนี่ยมันค่อนข้างต่างกันแม้ว่ามันจะชื่อเลิฟเบิร์ดเหมือนกันก็ตามเลิฟเบิร์ดไม่ขอบตาเนี่ยนิสัยมันจะค่อนข้างขี้อ้อน ติดคนฉลาด ฝึกง่าย ไอ คิว สูง กินง่าย อยู่ง่าย แล้วก็มีความก้าวร้าวเนี่ยน้อยกว่าเลิฟเบิร์ดที่มีขอบตา ตัดภาพมาที่เลิฟเบิร์ดขอบตา อีเนี่ยมันไม่รู้ว่ามันโกรธอะไรใครมานักหนานะฉกทะลุกรงกัดแบบเหมือนหมาขย่ำไก่เลย แต่เรื่องอื่นมันก็ดีติดตรงเรื่องที่มันกัดเก่งโดยสายพันธุ์ของมันเลยเนี่ยแหละ แต่ไม่ว่าจะขอบตาหรือไม่ขอบตา แม่งร้องเสียงดังไม่เป็นรองใครเลย เห็นตัวเล็กๆแบบนี้นะ มันเหมือนตะโกนด่ากันในตลาดอะนกจิ๋วๆขนาดเล็กเนี่ยคนมักจะนึกถึงหงส์หยก forpus เลิฟเบิร์ด cockatiel green cheek แต่ถ้าให้ผมเลือกนกขนาดเล็กแค่ตัวเดียวนะ ผมเลือกไม่ยากต้องเลิฟเบิร์ดไม่ขอบตาของแท้เท่านั้น